10 รถยนต์ราคาแพงที่สุดในโลก รถที่แพงที่สุดในโลกอันดับ1โรลส์รอยซ์โบ๊ทเทลโรลส์รอยซ์ที่แพงที่สุดรถที่แพงที่สุดในโลก 2023 โรลส์รอยซ์โบ๊ทเทลรถที่แพงที่สุดในโลกอันดับ1รถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก รถราคาแพงรถแพงยี่ห้อรถหรูรถที่ราคาแพงที่สุดในโลกราคา 28.0 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 890 ล้านบาท โรลส์รอยซ์กลับมาทวงบัลลังก์เจ้าของรถที่แพงที่สุดในโลก 2023 ทั้งยังครองตำแหน่ง รถสปอร์ตที่แพงที่สุดในโลกและเป็นโรลส์รอยซ์ที่แพงที่สุดสำหรับโบ๊ทเทลเป็นยนตรกรรมสั่งทำพิเศษที่มาพร้อมการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรือยอชต์ระดับ J-Class ภายนอกตกแต่งไม่ซ้ำใครในแบบ two-tone มีไฟหน้าที่เป็นแบบเส้นหนาแนวนอน ส่วนท้ายรถใช้แผงไม้วีเนียร์ตกแต่งภายนอก และมาพร้อมตู้แช่เย็นสำหรับแชมเปญ ร่มกันแดดแบบ built-in โต๊ะด้านหลังตกแต่งด้วยไม้คาเลโดเล็กโน และเก้าอี้บาร์สูงที่ทำจากเส้นใยไฟเบอร์ ภายในห้องโดยสารตกแต่งแบบ high-end ผสมผสานกับการใช้ไม้ตกแต่งบริเวณช่วงล่างและพื้นภายห้องโดยสารทั้งหมด ชวนให้นึกถึงโครงของลำเรือพร้อมตกแต่งด้วยวัสดุสีมันวาวไม้ คาเลโดเล็กโนและนาฬิกา BOVET 1822 หนึ่งเรือนบนแผงหน้าปัดเป็นต้นรถที่แพงที่สุดในโลกอันดับ 2 บูกัตติ LA Voiture Noire รถที่แพงที่สุดในโลก 2023 บูกัตติ LA Voiture Noire รถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก รถราคาแพงรถแพงยี่ห้อรถหรูรถที่ราคาแพงที่สุดในโลกบูกัตติราคา 18.7 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 598 ล้านบาท สำหรับแชมป์เก่าของปี 2020 ได้ตกลงมาอยู่ในอันดับที่ 2 ปีนี้แต่ด้วยแบรนด์บูกัตติราคา 18.7 ล้านเหรียญสหรัฐจะยังคงทำให้ไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษคันนี้ติดอยู่ในอันดับ top ของรถยนต์ราคาแพงไปอีกหลายปีแน่นอน LA Voiture Noire มีความหมายในภาษาฝรั่งเศสว่า รถยนต์สีดำ ตัวรถถูกสร้างขึ้นมาจากพื้นฐานของชิรอนและมีการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถคลาสสิกระดับตำนานอย่าง Type 57 SC Atlantic พร้อมด้วยตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ทำขึ้นด้วยมือ และเครื่องยนต์ W16 ความจุ 8.0 ลิตร พ่วงเทอร์โบชาร์จ 4 ตัวที่ให้กำลังสูงสุดถึง 1,500 แรงม้ารถที่แพงที่สุดในโลกอันดับ 3 โรลส์รอยซ์สเวปเทลรถที่แพงที่สุดในโลก 2023 โรลส์รอยซ์สเวปเทลรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก รถราคาแพงรถแพงยี่ห้อรถหรูรถที่ราคาแพงที่สุดในโลกโรลส์รอยซ์ที่แพงที่สุดอันดับ 2 ราคา 12.8 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 407 ล้านบาท สุดยอดอัครยานยนต์สั่งทำพิเศษแบบ 2 ประตู 2 ที่นั่งที่โรลส์รอยซ์ใช้เวลาพัฒนามากกว่า 4 ปีคันนี้คือเจ้าของตำแหน่งรถยนต์ที่มีราคาแพงที่สุดในปี 2017 มาพร้อมการออกแบบที่เน้นความประณีตวิจิตรตั้งแต่กระจังหน้าทรงประตูวิหารแพนทีออนตี ตัดกับการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมที่บรรจงออกแบบอย่างประณีตภายในให้ความรู้สึกเรียบหรูคล้ายกับนั่งอยู่ในเรือยอชต์ และทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ V12 ความจุ 6.7 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 459 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 720 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รถที่แพงที่สุดในโลกอันดับ 4 บูกัตติเซนโตเดียนชีรถที่แพงที่สุดในโลก 2023 บูกัตติเซนโตเดียนชีรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก รถราคาแพงรถแพงยี่ห้อรถหรูรถที่ราคาแพงที่สุดในโลกบูกัตติราคา 9 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 297 ล้านบาท เซนโตเดียนชีเปิดตัวครั้งแรกในงาน Pebble Beach Car Week เผยให้เห็นรูปลักษณ์ของรถระดับ ultra rare ที่ถูกสร้างขึ้นแสดงความเคารพต่อซูเปอร์คาร์ระดับไอคอนในยุค 90 อย่างบูกัตติ EB 110 SS โดยเป็นรถหรูบูกัตติ ราคา 9 ล้านเหรียญสหรัฐ พร้อมครองแชมป์รถซุปเปอร์คาร์ที่แพงที่สุดในโลก ไฮเปอร์แคร์รุ่นพิเศษนี้ถูกผลิตเพียง 10 คันเท่านั้น และมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่าง ทำให้รถรุ่นนี้มีน้ำหนักเบากว่ารถที่ใช้เป็นพื้นฐานอย่างชิรอนถึง 20 กิโลกรัม อีกทั้งยังมีพละกำลังเพิ่มมากกว่าถึง 100 แรงม้าเป็น 1,600 แรงม้าด้วยรถที่แพงที่สุดในโลกอันดับ 5 Mercedes Maybach Exelero รถที่แพงที่สุดในโลก 2023 Mercedes Maybach Exelero รถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก รถราคาแพงรถแพงยี่ห้อรถหรูรถที่ราคาแพงที่สุดในโลกราคา 8 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 254 ล้านบาท Exelero เปิดตัวครั้งแรกในปี 2004 ในรูปแบบ One-Off หรือมีอยู่คันเดียวในโลก โดยรถคันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ Mercedes-Maybach และ Fulda บริษัทยางในเครือ Goodyear ในเยอรมันร่วมกันพัฒนาเพื่อแสดงถึงความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี ภายใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์ V12 ทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 690 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 1,020 นิวตันเมตร และ top speed 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง